สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมแซ้งครับอยู่โนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์
ครับผม
ครับ
ตัวนี้
นี่ตัวนี้ก็ ลูกชื่อบิ๊กแซ้งใช่ลูกพ่อลุงเพชร
ครับ ครับ
แม่ชบาสายบุรีรัมย์
ครับ
ใช่ครับ
อายุกี่เดือนครับ
อันนี้ก็14 เดือน10 กว่าวัน
ครับผม
ใช่ครับ
วันนี้ลงแข่งรุ่นไหนครับ
ฟันน้ำนมครับฟันเพศผู้ฟันน้ำนม
เพชรผู้ฟันน้ำนมนะครับพี่น้อง
ใช่ครับ
ถือว่าน่าติดตามนะครับ
ก็ออกมา
มาถึงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับพี่
ผม <laughs> มาถึงก่อนก็เลย <laughs> คอยมาตั้งแต่เมื่อวานแต่เช้า
อ๋อ ครับ
กลัวเขา กลัวเขาให้เขาปรับสภาพนะ
ครับ ใช่ใช่ครับ มาไกลนะครับ
ใช่
เดี๋ยว พาเบิงควายนะครับพี่น้อง
ได้ครับ
ตัวนี้ จุดเด่นเขาเป็นยังไงครับพี่
ก็
ที่ชอบเลยครับที่เห็นเราชอบ
ชอบเลยก็กระดูกเขา ใช่ส่วนเนื้อตัวเขาอะไรอย่างเนี้ยครับเขาได้ทั้งกระดูกแล้วก็เนื้อด้วย
ครับ กระดูกใหญ่นะพี่น้อง ขาใหญ่ดีนะพี่น้อง
ใช่
บิ๊กแชง
บิ๊กแซง
เขานะครับพี่น้อง หนาดีนะครับ
<laughs>
น่าติดตามนะพี่น้อง เป็น อนาคตอีกตัวหนึ่งนะครับ ของพ่อพันธุ์ดาวรุ่งนะครับ เขตภาคอีสานนะครับพี่น้อง ตัวนี้ได้มายังไงครับพี่
ไปซื้อเอาเข้ามาจาก บุรีรัมย์ครับ
ครับ
ของพี่ที่รู้จักกัน
ครับ
ใช่ แกเลี้ยงไม่เยอะเลี้ยงไม่กี่แม่เองแล้วเราน่ะติดตามแม่เขา
ครับ ครับ
ใช่ก็ติดตามอยากได้แม่เขาลูกออกมาตัวไหนเราก็ซื้อหมด
อ๋อ
<laughs> ใช่ครับเพราะเขามีพี่ชายตัวหนึ่งอยู่บ้านอยู่ที่ฟาร์ม
ครับ
ใช่พี่ชายเขาแต่แม่เดียวกันแต่เป็นลูกเก้าเจริญ
ครับ
ใช่
ตัวผู้ตัวเมียครับตัวนั้น
ตัวผู้ครับ
อ๋อ นะครับพี่น้อง สายเราก็ถือว่ามาดีนะพี่น้อง
แม่เขาเจ้าเนื้อ
ครับ แม่เขาสายไหนครับ
เจ้าเนื้อ ควายบ้านๆเลยครับควายบุรีรัมย์เลย
อ๋อครับ
ใช่แต่จ่ายลูกดี
ครับ
ใช่ ยิ่งทางยายถ้าไล่ติดทางยายเขายายเขาจ่ายลูก มีแต่150ขึ้นทุกตัวเลยยายแค่140นิดๆใช่
ครับ ครับ นี่ถือว่าเป็นจุดเด่นนะครับของแม่พันธุ์ควายนะพี่น้อง แม่พันธุ์พ่อพันธุ์ต้องเบิ่งการจ่ายลูกนะครับพี่น้อง ให้ดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมพาเบิ่งท้ายนะครับ หนาลึกดีนะครับพี่น้อง ถือว่าน่าติดตามอีกตัวหนึ่งนะครับ สามอ่องอัตลักษณ์ชัดนะครับพี่น้อง โอ้ ขาใหญ่นะพี่น้อง ขาหลังกับขาหน้าบอกใหญ่นะครับ ท้ายดีหลังตรงนะครับ ขออภัยเรื่องแสงนะครับพี่น้องอยู่ในโฮม เดี๋ยวผมหามุมดีๆก่อนนะครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งท้ายนะครับพี่น้อง ท้ายแข้งขาเบิ่งไข่นะครับ หางลงหน่อย <laughs> โอ้สวยนะพี่น้องรอนะครับ น่าติดตามนะครับผม ฝากช่องทางหน่อยครับการติดตามครับใครที่อยากชมอยากติดตาม
เฟซบุ๊กใช่ไหม
ครับ Facebook เบอร์โทรครับผม
เบอร์โทรเนาะ
ครับ
085-413-5509
ครับผม
เฟซบุ๊กแซงภาษาอังกฤษครับ SANK
ครับ
แล้ววรรค ZSS
ครับ ก็ใครที่สนใจเข้าไปดูฟาร์มก็ ยินดีนะครับ
ยินดีครับต้อนรับ <laughs>
อ๋อนะครับ พี่น้องสายพัฒนานะครับหรือใกล้เคียงนะครับผู้ใดอยาก เบิ่งพ่อพันธุ์นะครับหรืออนาคตนะครับ เขตใกล้เคียงนะพี่น้องก็เข้าไปติดตามไปเยี่ยมไปชมนะครับพี่น้อง ขอบคุณมากๆครับพี่ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดี